ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครับ โอ้โห ด้านนอกนี่เป็น สังกะสี เป็นห้องน้ำเก่าๆครับ โอ้โห นี่ครับ มีกระเป๋าเก่าๆ มีแท้ง มีมุ้ง ถ้าเป็นกลางคืนก็ไม่ ไม่ต้องพูดถึงครับ สภาพในบ้านครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้ก็ สภาพปวกกินครับ โอ้ ไปดู เข้าด้านหน้าบ้านครับ ฝั่งนี้ข้ามไม่ได้ ห้องน้ำครับ เป็นไม้ละแนงตีกั้น เดิมทีเคยเป็นประตู ขออนุญาตนะครับผม เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ชมบรรยากาศ สดๆไปพร้อมกันครับ เห็นเงาตัวเองครับ นี่ครับคือ สภาพห้องนอน